สวัสดีครับผม
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สิมาชวนน้องโจ๊กไปเลาะหากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆร้านดังๆให้น้องโจ๊กแนะนำเมนูใดก่อนร้านใดก่อน
เออ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่
สูตรผู้ไทย
แม่นสูตรผู้ไทยครับผู้ไทยหนองช้างนี่ครับ
บ้านหนองช้างครับ
อืมเห็นอ้ายเลา เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวซุมื้อ เขาลองเข้าไปถามเลาเบิ่งกันนะเลาเฮ็ดอิหยังเลาคือมีเงินใช้ซุมื้อวะ อ้ายเฮ็ดหยังอ้าย
นี่ครับช่วงกักตัวมาน้องบ่ได้ไปไส ไปทำงานแนะนำเลยเล่นเกมครับผม มาเล่นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์กันดีกว่าครับผม นี่เลยครับผมเกม Candy Bonanza ครับผมแค่จิ้มง่ายๆ ก็ได้ตังค์แล้วเว็บนี้เขาโบนัสแตกมากครับผมได้ถอนวันละพันบวกทุกวันเลยครับผม ทางเว็บเขาใจดีครับผม แจกทุนให้ไปเล่นฟรีๆด้วยนะครับใครที่บอกว่ามาจากช่อง Luk Esan เล่นกินเที่ยวนี่ ห้าสิบคนแรก รับโบนัสไปเลยครับ หนึ่งพัน point ครับผม ใครที่ไม่ทันมาเป็นหยังครับผม เขามีโบนัสให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนครับผม แถมยังมีแจกทองทุกสิ้นเดือนครับ ที่นี่เขาบริการฝากถอนผ่านระบบ เอ ไอ ครับง่ายและไวมาก แอดไปเลยครับผม แอด ที เอส สี่ห้า ครับผมย้ำครับผม แอด ที เอส สี่ห้า ครับผม นี่หูย เดี๋ยวไป ก๋วยเตี๋ยวซื้อมาฝากโจ๊กน้ำ
อืม
เดี๋ยวจะมาลองจัมโบ้กันเลยครับมื้อนี้ เอามีเหลืองครับมีเหลือง
กินแล้วนะคะค่ะ
จัมโบ้เลยครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเนื้อดังที่สุดในเขตนี้นะครับนี่ ใครเขาร้านนี้ต้องบอกเลยว่าซ่ามากอย่างเดียว เอาแต่เนื้อเปื่อยนะครับนะครับ
เอาแต่เนื้อเปื่อยนะคะ
ครับ เนื้อสดยำยากครับผม <laughs> แต่แต่คนชอบครับผมโอ้ย ครับมาลองเป็นมีเลี้ยงครับ
เอาให้ถุงมามาม่าถุงนึงนะคะ
จานใหญ่ที่สุดในร้านเลยครับ
เขาใกล้ๆก็จะมองได้ว่าเขา เป็นยังไงบ้านบัตรดีบ่ ดีบ่บัตรสวัสดิการบ่
ตัวโคตรๆ มีแต่เนื้ออย่างเดียวครับร้านนี้
ค่ะเฮ็ดเนื้ออย่างเดียวค่ะ
เนื้ออย่างเดียวนะครับร้านใครไม่กินเนื้อนี่เสียใจนะครับผม
ทำเนื้ออย่างเดียวค่ะ
ครับ เรียบร้อยครับผมโอ้มีมะนาวสดๆพร้อมครับผม สักสองพอนี่ครับที่เด็ดมะระ กรอบดีมากเลยนี่ที่คีบถือเป็นที่เป็นกุ๊ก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 เลยครับผม แช่เย็นเย็น เย็นเท่าใดแห้งบ่ขมครับผม ลองเบิ่งแล้วครับ เดี๋ยวเนื้อเปื่อยมะระ โอ้ จัดเต็มผัก พอประมาณครับพอประมาณ อืม กะหล่ำกรอบๆสักหน่อยเดี๋ยวมันจะเครียด ครับโอ้เนื้อ ตุ๋นไปเปื่อยมากเลยครับผมฝีมือเลยนี่ อืมตุ๋นเนื้อได้แซ่บผมจนถามว่าอยู่จังหวัดอื่นพุ่นแหล้วครับผม คือว่าบ้านเราฝีมือกันนะ ชิมน้ำซุปครับผม อืมสุดยอด ถือใบอันนี้แซ่บมากกว่าเก่านี่ครับผมนี่ ขึ้นฉ่ายนี่ เครื่องเครื่องปรุงเพิ่น พริกเผาด้วยครับนี่ แต่เผาแบบไม่เยิ้มเท่าไหร่ สักช้อนหนึ่งครับผม พริกผงก็ประมาณหนึ่งช้อน พอ ตาลสอง ส้มสาม ปลาจี้ ซอสพริกบึ้ม อืม ปี ก่อนใหญ่เลยแหละ นี่เห็นเขาเจ้ากินส่วนมากเขาเจ้าเด็ดลงไปเลยนี่ครับผม โหระพา อืม แต่ผมกินแบบสดๆเปลี่ยนสไตล์ลองเบิ่งลอง มาแล้วที่เด็ดที่นะครับมะระ ผักจัดเต็ม ปิดท้ายด้วยมะนาวแหลมๆอย่างเดียวกัน อู้แซ่บมากแน่นอน ใส่แล้วกะปิต้องให้กะปิมันละลายครับผมถึงแซ่บ ปีหาย โอ้โหเนื้อเปื่อยมากเลย สุดยอดครับผม แซ่บที่สุดในเขตนี้แล้วบ่ได้ย่องครับ อืม น้ำเปียง แซ่บมากครับที่นี่ ปลาอีกหน่อย เผาอีกหน่อย โอเค โทเทส พอดีไหมครับผมลืมเปิดไหม นะครับ ลองเนื้อไปเปื่อยไปแล้วลูกชิ้นเนื้อ แซ่บมาก พริกจีกับมีนะครับ เดี๋ยวลองให้เบิ่งครับผม ต้องกินหนึ่งถ้วยไปเลย ขอลองของก่อนลองของด้วยเสียงก่อน ครับ จับมากเลยมีไหมคือหอมดีครับผม หอมมันหวานดีมากเลย แล้วกินหนึ่งถ้วยไปเลยนะครับนี่ มะระ เนื้อเดี๋ยวมาโคขุนครับละลายในปาก เปื่อยมาก ผมอำลำเอาละ โหระพาแบบแช่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว แซ่บมาก แต่ผมมากินสดๆมากกว่าครับผม สะใจกว่า เพราะว่า กินน้ำเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่เสือครับผม ถ้าใส่ผักกัน โหระพาลงไปใส่เป็นงาเลยอย่างเงี้ย บ่ต้องห่วงเลยจัมโบ้เลย เยอะอิ่ม ใกล้เบิดละ น้ำมะนาวอีกครับผมอืม มะนาวสด เนื้อเปื่อย การไผ่บ่มักกินขมนี่ มะระโคตรขมครับผมขมมาก กะปิ จงไปก่อน ละลายลงเดี๋ยวก่อนนิดหน่อยครับผม แต่การทอดยำไปถึงนี่ เข้มข้นกันเลย เป็นความเปื่อยของเนื้อ แซ่บมาก แซ่บมากครับผม